อย่างนี้ต้องออก อย่างนี้และต้องลาออก ประท้วงคนงกนัก อย่างนี้และต้องออก จะขอลาออก ให้รู้แล้วรู้รอดไป โอ้โหยปลุกใจน่าดูเลยนะเฮียเล้งลาบราดอร์โอ้โห ไม่ไหวได้ยังไง งานเยอะขนาดนี้ทำงานกันไม่ได้หลับไม่ได้นอน นี่ก็จะสิ้นปีแล้ว ขออัพเงินเดือนหน่อยเถอะปีนี้ แม่แม่แต่พอพูดได้ไม่นาน บอสก็เดินเข้ามา โอ้ โอ้โห กล่าวชมเชยพวกเราพนักงานบริษัทได้แบบว่าสุดยอดอ่ะนายเก่งมาก คือทุ่มเทให้บริษัทอย่างเห็นได้ชัด ขอบคุณจริงๆ แต่ปีนี้บริษัทรายได้ลดลงเพราะโควิด ปรับเงินเดือนไม่ได้ ความรู้สึกเหมือนเพื่อนขอให้เราทำงานให้แล้วให้กำไรโดยการตบไหล่ เพื่อนกันคำว่าเจ็บพูดเบาๆก็เจ็บ เฮ้ย แต่ก็ยังดีฮะ แกให้ค่า โอ ที โอ้โห ก็ยังดีว่าไอ้เราก็ซัดเลย เริ่มทำงานตอนหกโมงเย็นเป็นต้นไป ซัด โอ ที นานๆครับป๊าด โดนไล่ออกเฉยอะฮะ ตุยเลยอะกูแบบว่างงานแบบงงๆ แต่ไม่ได้บอกว่าผมหาเงินบ่ได้เด้อ นี่เลย Way of the qilin สล็อตจับเต็มนะครับ เต็มทางเฮียเล้งพร้อมแล้วลุยเลย ไอ้ทุยไป เปิดมาครับปั่นเลยครับ ปั่นปั่น ปั่นก็คือหมุนนั่นแหละครับ ปั่นไป ปั่นไป มันต้องได้เงินแน่นอนนะ หาเงินกันแบบนี้ รับรองมีแต่โชคกับโชค ไปใส่ไปแปดสิบ อ๋อ เป็นไง หมุนแล้ว โอ้โห ได้มาสองร้อยสี่สิบบาทครับ ไม่ธรรมดา เปิดมาตาแรกก็ได้เงินแบบนี้แล้วไม่เสียหลายไม่เสียชาติเกิดกันเลย หมุนต่อไปเรื่อยๆ เงินมันต้องมากดแบบรัวๆ ได้มาอีกหกสิบสองบาทครับผม แม่สุดเขต สุดยอดสุดเขตสเลดเป็ดกันเลยทีเดียวฮะ หมุนกันต่อไปได้มายี่สิบบาทครับผม อย่าหมิ่นเงินน้อยฮะ มาครับเงินก็มาฮะ เงินน้อยๆรวมกันก็เป็นเงินเยอะได้มาห้าสิบบาทครับผม โอ้ได้มาสี่สิบห้าบาทฮะ งานนี้แบบว่าได้เก้าสิบห้าบาทด้วย โอ้ยสุดยอด มันเฟี้ยวอย่างนี้เองได้มาห้าบาท อย่าหมิ่นเงินน้อยฮะ เงินน้อยรวมกันเยอะๆก็ได้เงินจำนวนมาก เจ็ดบาทห้าสิบก็มาฮะ หมุนกันไป หมุนกันไป อย่าไปท้อได้มาอีกห้าสิบบาทครับผม โอ้โห ได้มาอีกสี่สิบบาทครับผม แล้วก็สามสิบบาทตามมาติดๆนะฮะ หกสิบห้าบาทครับผม โอ้โห รวมๆก็ได้เยอะอยู่สี่สิบบาทก็มาได้เรื่อยๆ อีกสี่สิบห้าบาทครับผม โอ้โห ได้เรื่อยๆฮะ โอ้ scatter จะได้ free spin แล้วฮะ สะสมกันเข้าไปได้มาอีกสี่สิบบาทครับผม โอ้โห ไม่ธรรมดาได้มาเจ็ดสิบห้าบาทฮะ โอ้โห มันสุดยอดจริงๆฮะ scatter โอ้โหสามร้อยแปดสิบห้าบาทสำหรับเงินรางวัลโอ้โห ได้มาขนาดนี้จุ๋งๆกันไปเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ แปด free spin ตัวคูณคูณสอง แหม หมุนกันเข้าไปฮะ หมุนกันเข้าไปอย่าได้กลัว free spin เราต้องได้บ้างได้แบบเน้นๆบ้างฮะแปดสิบบาทก็มาฮะขึ้นคูณสามแล้วครับตอนนี้ฮะหมุนกันแบบตาลายกันเลยทีเดียวฮะเงินมาแบบรวดเร็ว รวดเร็วแบบด่วนๆกันเลยนะครับ โอ้โหหมุนกันต่อไปครับ หมุนกันต่อไปฮะไม่ธรรมดาอ่ะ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 ถ้าได้ขึ้นมานี่คูณสามเลยนะหนึ่งร้อยคูณสามเป็นสามร้อยโอ้ขึ้นคูณห้าแล้วสามร้อยสามร้อยสุดยอด มันเฟี้ยวอย่างนี้นี่เองกิเลนของเรา มาครับสิบบาทคูณห้าก็เป็นห้าสิบบาทฮะ ฮะขึ้นคูณเจ็ดแล้วครับตอนนี้ฮะไม่ต้องไปกลัวครับ มายี่สิบห้าบาทคูณเจ็ดเป็นร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับขึ้นคูณเก้าแล้วฮะโอ้โหสามร้อยสามสิบเจ็ดบาทขึ้นคูณสิบเอ็ดฮะสี่สิบเจ็ดบาทคูณเข้าไปเป็นห้าร้อยยี่สิบสองบาทครับผมคูณสิบสามเงินรางวัลก้อนโตฮะโอ้โหหนึ่งพันสามสิบห้าบาทครับ แหม ไม่ไก่กานะฮะโอ้ไม่ไก่กาละเล่ฮะได้เงินจริงฮะเงินรางวัลรวมมาแล้วโอ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าบาท โอ้โหโหนี่แหละหนอเงินทองมันบ่ได้หายาก ป้าข้างบ้านบอสที่บริษัทบ่ได้เข้าใจหยังเลยสูนี่เห็นบอเขาบ่เข้าใจแต่เฮียก็มีถางทางของเฮียไปแล้วครับพร้อมไอ้ทุยคู่ใจไม่ได้ใบสะระแหน่ก็รวยได้นี่แหละครับบางครั้งเจออะไรที่ไม่ยุติธรรมก็ต้องสู้สู้และโดนไล่ออกแต่ว่านี่แหละครับชีวิตก็ต้องเดินต่อไปสำหรับใครที่ตกงานเพราะโดนบังคับหรือขืนใจ ก็ไปเล่นกันได้อย่างน้อยๆถือว่าได้ค่าขนมนมเนยตีได้แถวรัชดานะครับส่วนเฮียเล้งกดเงินแล้วไปกินเบียร์ดีกว่าคอเหล็กอย่างเฮียต้องเจอเบียร์สักกติกใครสนใจตามไปได้นะฮะน้องออยฮะเบอร์สามย่านรัชดารู้ดีเจอเฮียบ่อยสำหรับวันนี้ลาตรีสวัสดิ์จ้าไปเลยลุย